สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มา ต่อนกถิ่นปราบเซียนนะครับ ก็พอมาถึงก็ตั้งกล้องไม่เท่าไหร่ก็มาอีกแล้วหนู ฝนตกอีกแล้วนะครับ ต้องวิ่งเก็บโทรศัพท์ แล้วก็นกถิ่นนี้ก็ มันก็มายากซะด้วยนะครับ แล้วก็กว่าจะลงอีก นะผมกะว่า จะกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วก็แขวน กรงทิ้งไว้วันนี้พาเจ้าเยลโล่มา ครับนกอยู่ด้านล่าง ตอนแรกแขวนไว้ตรงนี้นะครับ แล้วฝนมาพอดี มันไม่มานะครับ นกร้อง ร้องอยู่ร้องเรียกพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่มันไม่ค่อยมานะนกถิ่นนี้ แล้วก็ดู มาแล้ว ฝนมาแทนทีนี้ เรียบร้อยอีกแล้วผมวันนี้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะมาต่อให้ชมนะครับ แต่ช่วงนี้แบบเหมือนจะตั้งกล้องลำบากมาก นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่งั้นผมก็ต้องกลับบ้านเพราะว่าผมปล่อยนกไว้ในกรงบินด้วยนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเปียกฝนแหละ นะครับเอานกออกมาข้างนอกนะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะมาก็มันมีแดดอยู่แล้วนะครับ สงสัยต้องทิ้งเจ้าเยลโล่ไว้ในป่า ก็ตอนนี้ผมก็กลับบ้านนะครับ กลับบ้านไปเมื่อกี้ไป เอานกนะครับไปเก็บนก ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ ผมก็ไม่ได้ตั้งกล้องแล้วนะครับ ก็ แขวนเจ้าเยลโล่ทิ้งไว้เมื่อกี้ก็มาดูก็ยังไม่ติดนะครับ ยังไม่ได้ แต่ว่า ตอนนี้นะครับ มีนกกรงแกกนะครับ เยอะมากเลยดูบินมาตรงที่ผมแขวนเอาไว้นะครับพอดีว่าบังเอิญเนี่ย ผมเคยเห็นนะครับว่านกดอกแตงมันบินมาจากฝั่งนู้นนะแล้วก็เข้าไปในพุ่ม ผมคิดว่ามันน่าจะมาแหละตรงนี้ แต่ว่า สำหรับผมเนี่ย นกกรงแกกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีนกกรงแกกตรงไหนเนี่ยส่วนมากจะต่อไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะผมคิดว่ามัน นกดอกแตงเนี่ยมันน่าจะไม่สู้นกกรงแกกเท่าไหร่ นะครับแต่มันอาจจะเป็นบางตัวนะแต่ส่วนมากเนี่ยเพราะว่า ส่วนมากเนี่ยที่ผมดูเนี่ยมันไม่สู้นะครับ เพราะว่าพอนกกรงแกกมานกดอกแตงมันก็จะ ไปนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยไอ้กรงแกกนี่แหละเนี่ยตัวปัญหานะครับ มันจะบินลงกรง บินลง ใส่กรงต่อก่อนนะครับ แต่ดูเหมือนว่า ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเริ่มมีนกมาแถบฝั่งนี้แล้วนะครับ คือตอนนี้ยังไม่บินออกมาเลยนะครับ ได้ยินเสียงมันร้องอยู่ นะครับ แต่มันไม่มาตรงนี้นะ ตรงนี้เห็นนกกรงแกกบินเต็มเลย นะครับ มีทั้งลูกเสือมีทั้ง ลูกใบนะครับ ที่ พ่อกับแม่มันยังไม่ทิ้งนี่ได้ยินเสียงนกบินมาแล้ว แล้วก็เยลโล่ก็แฝงอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่มันไม่ไปหา นะ ไม่ใช่ว่าถิ่นนี้มันไม่สู้นะ แต่มันมายากมากนะครับ แต่ถ้ามันมาเนี่ยก็คือ ไม่ต้องลุ้นนะครับได้แน่นอน นะแต่กว่ามันจะมานี่แหละเนี่ยต้องมาลุ้นตอนนี้มันมาเนี่ยว่ามันจะมาหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้นก เจ้าสามหาวก็ทั้งร้องทั้งเรียกนะครับ ก็ ไม่มีวี่แววที่จะบินมาโผล่แถวนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็น <laughs> แบ่งเขตกับไอ้นกกองแกกหรือเปล่า มีทั้งนกเขานกบินหลาข้างหน้าเนี้ยคือมองเห็นเต็มเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีทางเข้าอยู่นั่นตรงนั้นผมแฝงเจ้าเยลโล่อยู่ทางเข้าเดินกับเพื่อนใน ดูทรงแล้วไม่รู้น่าจะได้เดินเข้าไปข้างในหรือเปล่านะครับเพราะข้างในน่ะมีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมลองแฝงดูสักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ามันมาอีกแล้วนูน แต่ดูฝั่งนี้สิ โอ้ แดดดีมากนะครับตรงนู้นก็จะเป็นบ้านเหนือ ตรงไปก็จะเป็นสุราษฎร์นะฝั่งนู้นจะเป็นสุราษฎร์นะครับบ้านเหนือ การดิด นะครับ <coughs> แต่นี่มันมาทางฝั่ง นี้ครับด้านหลัง เริ่มอีกแล้ว ดูทรงแล้วถ้าอยากได้ก็ต้อง น่าจะต้องเดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ทั้งร้องทั้งเรียกเลยแต่ว่าผมไม่ได้ใส่กล้วยกับน้ำให้มันมานะครับคือกะว่าจะมาแป๊บเดียว นะครับแล้วก็ได้เลยแต่ตอนนั้นที่ผมมาที่นกมันบินบริเวณแถวนี้นะครับนกดอกแตง มันเป็นช่วงตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เดินเข้าไปไหมนะครับแต่ดูทรงน่าจะได้เดินเข้าไปเพราะฝนจะมาแล้ว นะครับ นี่ก็เป็นธรรมชาติบ้านผม บอกได้เลยว่า บริเวณนั้นนะครับที่ถ่ายให้ดูเนี่ยตอนนี้เนี่ย นกดอกแตงนกเยอะมากนะครับนี่มีทุกที่เลยแถวๆนั้นนะครับ ไปจนสุดเข้าไปด้านในนู้นเลยนะครับที่ผมไปบ้านเหนือ นะครับ บอกได้คำเดียวว่า ถิ่นนี้ถิ่นเดียวยอม จากใจคนที่ชอบต่อนก <laughs> อย่าว่าแต่ คนนอกจะมานะเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาตัวนึงครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อย่าว่าแต่คนนอกเลยนะครับ ขนาดเจ้าถิ่นเองก็ ผม เอาจริงๆถิ่นนี้ผมก็ไม่อยากจะตั้งกล้องทำคลิปเลยเพราะตั้งไปก็อาจจะไม่ได้นะครับ นอกจากฟลุก นะพูดจริงๆตามตรงเลย และไอ้ตัวนี้ที่บินมาเนี่ย นี่ก็เพิ่งมานะนั่งเกือบโอ้โห ถ้าพาตัวนี้มาก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเมื่อกี้ นะครับแล้วก็มันบินมาจากฝั่งเจ้าเยลโล่คิดดู แต่ว่าถิ่นเดียวกันมันน่าจะคุยกันรู้เรื่องเนี่ยมาตัวหนึ่งแล้วตัวใหญ่ด้วยน่าจะไม่ใช่ลูกเสือ นะครับก็ยังอยู่ด้านบนอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ยอมจริง ใครมาต่อถิ่นเนี้ยผมยอมแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากแบ่งนะ นกถิ่นเนี้ยก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ไม่ใช่ว่า หวงอะไรนะ ก็คือ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยด้วยนะครับตัวไหนที่ไม่ค่อยจะร้องเนี่ยต้องชำนานๆเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้เหมือนเจ้าตัวเล็กไปเนี่ยนะ คือกว่าจะได้อะเอาจริงๆวันหนึ่งอะนะครับ ไม่ก็ครึ่งวันอะนะถ้าดวงดีอะนะครับ ประมาณนั้นเลย เพราะว่าไอ้ตัวนกต่อที่ผมเคยบอกเนี่ยสามหาวเนี่ย ก็คงไม่มีใครไปเวียนตั้ง3 ปีอะ <laughs> ผมต่อนะแต่ตอนนี้มาแล้วเห็นมาตัวเดียวนะครับตัวใหญ่น่าจะไม่ใช่ลูกเสือ บินมาจากทางไอ้นู่นเจ้าเยลโล่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะต่อได้ไหม ฟังเสียงกรง โอเคครับก็ เนี่ยลุ้น บอกว่าถ้ามันมานะครับเหมือนที่ผมบอก ไม่ต้องลุ้นนะ ว่ามันจะลงไม่ลงนะครับ ก็คือได้แน่นอน แต่ประเด็นก็คือกว่ามันจะมา นี่แหละ ที่สำคัญถิ่นนี้ นะครับผมก็เลยตั้งชื่อให้ว่าถิ่นปราบเซียน แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า มันจะบินขึ้นไปบนยอดนู่นตอนแรกมันมาเกาะ แค่ครึ่งต้นนะครับ แล้วมันก็บิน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 ขึ้นไปบนยอด ผมก็นั่งดูอยู่นะครับแล้วก็พุ่งลงมา พุ่งลงมาเขาอยู่ตรงกลางเสร็จแล้วก็พุ่งลงมาแล้วก็ลงกรงเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปทำไม <laughs> เดี๋ยวมาดู อันนี้จะเป็นนกแก่แล้ว เอาจริงๆนะ เหนื่อย <laughs> เดี๋ยวต้องจับก่อนนี่ โอ้ โห ต้องเอาถิ่นเดียวกันนะครับแต่คนละฝั่งนะ ต้องเอาถิ่นเดียวกันมาคุยเอ้าลูกเสือนี่หว่า เดี๋ยวจับก่อน นี่ครับ ได้มาแล้วก็เป็นลูกเสือ นะครับดูในธรรมชาติเมื่อกี้ผมนึกว่านกแก่ นะเหมือนจะตัวใหญ่กว่านกต่อผมอีกตอนที่ดูเมื่อกี้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็งงเหมือนกันนะว่ามันจะบินขึ้นไปบนยอดทำไมแล้วมันก็พุ่งดิ่งลงมานะครับลงมาใส่กรงต่อเลยไม่ได้ลีลาอะไรเลย คือลงง่ายมากถิ่นนี้แต่ ที่ผมว่าปราบเซียนก็คือกว่ามันจะมานี่แหละนะครับ กว่ากรงมันจะหักเหลือเกินของผมเดี๋ยวนกหลุดนี่ลูกเสือ แล้วเราก็นึกว่านกแก่ นะครับ ดู นี่ ชนกรง คิ้วส้มกลางเดียว คิ้วส้มกลางเดียวหรือเลือดออกก็ไม่รู้ โอ้ย ตัวเล็กนะครับตัวเล็กยังเป็นลูกเสืออยู่ นะครับ ลองดูเจ้าเยลโล่เพิ่งร้องมันก็บิน ขึ้นมาจากทางเจ้าเยลโล่เมื่อกี้นะครับ แต่ไม่สนใจเลยนะแต่มาสนใจตัวนี้ มันเป็นลูกเสือนะโอ้ ยอมผมกว่าจะได้หูหางสั้นด้วยโอ้ย เอาเรื่อง นี่ <laughs> นกหลักร้อยวิวหลักล้าน <laughs> ไม่ใช่นกหลักร้อย <laughs> ผมพูดเล่นนะครับได้มาแล้วโอ้กว่าจะได้ยอมถิ่นนี้จริง ใครไม่เคยเจอก็เนี่ย ไม่ใช่ว่า มันเคยมีคนนอกมาต่อนะครับ แล้วเขาเดินอยู่แถวฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งไอ้ตรงที่สามหาวมันอยู่เนี่ยในป่ายางตรงฝั่งนู้นนะครับ แล้ว เขาเปิดเสียงบลูทูธมานะครับผมก็นึกว่าเสียงนกผมจะเอานกของผมเนี่ยไปแขวนแล้ว อยู่ๆก็มีคนเดินมานะครับก็ไม่รู้จัก ก็มาต่อแล้วถามว่าได้ไหมผมก็ถามเขาตอนนั้นผมก็ต่อนกอยู่พอดี ก็ถามเขาว่าได้ไหม เขาก็บอกว่า มาครึ่งวันแล้ว <laughs> ไม่มาไม่มาได้ยินเสียงอยู่ นะ เดินพานกต่อเดินก็น่าสงสารอะ คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่ผมก็รู้แหละ <laughs> ว่ามันต่อยาก นะครับ เอาจริงๆ คือผมยังยอมอะถ้ามาทำคลิป ถิ่นนี้นะ ผมยอมไปทำที่อื่นดีกว่าจริง โทรศัพท์ผมอะ สงสัยต้องใช้กล้อง GoPro อะ ตั้งทั้งวันประมาณนั้นแหละครับจริงๆยากมากแล้วก็ นะถ้าจะต่อ คือมันไม่ค่อยจะบินออกมาไม่รู้ทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ ต้องเดินเข้าไปข้างในอ่ะแต่ผมก็ไม่กล้าเดินนะมันมีทางเดิน แต่ก็โอเค ต่อเอาตัวเดียววันนี้ วันหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2แล้ว วันหนึ่งพอดี ขอให้เหมือนเจ้าตัวเล็กก็พอ นะครับ ให้มีปากก็พอในกรง แต่มันบินเดี่ยวมาเลยนะ เป็นลูกเสือ บัวใหญ่เลยบัวอย่างใหญ่เลยนะครับ ชมวิวก่อน <laughs> วิวสวย แต่เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นป่านะครับและเนี่ยเจ้าตัวเล็กผมก็ได้ตรงนี้แหละ นี่แฝนรู้สึกเนี่ยตรงตอนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดอะรู้ตรงไหนสักที่เพราะว่าผมขับรถแล้วมาจอดตรงนั้นนะครับมันเป็นทางเดินอยู่ทางเดินก็ทางเดินเก่า แล้วมันก็ร้องอยู่ทุกวันแต่ผมอะไปต่อด้านบนนะครับ ไปเวียนไอตัวที่ร้องที่ดีที่สุดด้านบนแต่ไอตัวเล็กอะ มันร้องตรงเนี้ย เกือบจะไม่ใช่ว่าเกือบก็คือร้องทุกวันนะครับน่าจะร้องทุกวันแหละเพราะผมมาทุกทีก็ได้ยินเสียงมันทุกทีผมก็เลยมาแขวน นะครับ ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าพาเจ้าเยนโล่เจ้าสังทองนะครับนานแล้ว ยังเสียดายไม่หายอยู่เลยเจ้าตัวเล็กนะครับตอนนี้ป่าบนนั้นก็เขา ปลูกทุเรียนหมดแล้วนะครับ ไม่รู้หายไปไหนแล้วไม่รู้โดนกินหรือยังนะครับ อันนี้กลับมาใหม่ แต่ตัวนี้เนี่ยมันก็ถิ่นเดียวกันนะครับ มีเพลงเหมือนกันแต่ตัวนี้ที่ผม จับ แล้วก็มันร้องในมือนั่นแหละนะครับ เป็นเสียงเพลงประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ในกรงมันดันไม่ร้องแบบนั้นนะครับ ก็เลยต้องมาหาตัวใหม่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเปิดตอนไหนเนี่ย เจ้าสามหาวเนี่ย กลับบ้านละ ครึ่งวันเลยนะครับวันนี้ พาเจ้าเยลโล่มาก็ <laughs> อุตส่าห์มี FC นะครับ ในเฟซ เพียงมาบอกว่า FC เยลโล่นะครับ จบเลยเยลโล่วันนี้ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ไป ชมโฉมหน้าให้พอใจก่อน <laughs> นี่ถ้าเป็นถิ่นอื่นผมว่าถ้าเป็นที่อื่นนะ เอาจริงๆ นกร้องขนาดนี้นะครับ นกต่อร้องมากขนาดนี้ ผมว่าได้เป็น10ตัวแล้ว จริง ถ้าเป็นที่อื่นอะได้เป็น10ตัวแล้ว แต่ถิ่นนี้บอกเลย ยอม โอเคครับ เดี๋ยวกลับบ้านกัน